สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลลิตา เพ็ญวิรัตนชัยนะคะ จบจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ วันนี้จะมาทำการรีวิวเครื่องทรัมเป็ตนะคะ ยี่ห้อคาร์ลบาสนะคะ รุ่น 7770 YST ค่ะ สำหรับเครื่องรุ่นนี้เนี่ย จะถือว่าเป็นเครื่องที่ค่อนข้างมาตรฐานทั้งเรื่องลำโพงแล้วก็ขนาดของท่อเลยนะคะ ว่า จะมีลำโพงที่เป็นไซส์เขาเรียกว่าไซส์มาตรฐาน แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจะทำมาจาก Yellow Brass ทั้งตัวเลยนะคะ ไม่มีส่วนประกอบของอย่างอื่นเลยนะคะ แล้วก็สำหรับเครื่องรุ่นนี้เนี่ยมี ความพิเศษอย่างเช่น จะมี ท่อเทียบเสียง 2 แบบ มาให้เราเลือกเปลี่ยนได้ตามใจชอบนะคะ แล้วก็มีตัวฝาครอบวาล์ว ที่เราสามารถเปลี่ยนได้ฝาตัวการที่เราเปลี่ยนฝาครอบวาล์วเนี่ยจะช่วยเรื่องโทนเสียงของเครื่อง แล้วก็การโฟกัสของเสียงให้ง่ายขึ้น แล้วก็เสียงเนี่ยอาจจะมีความหนาขึ้น ถ้าเรา เปลี่ยนตัวฝาครอบวาล์วนะคะ คราวนี้เราจะมาลองฟังเสียงของเครื่องนี้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ สำหรับเครื่องรุ่นนี้เนี่ยความรู้สึกค่อนข้างเป่าง่ายนะคะ แล้วก็ intonation โทนเสียงเนี่ยถือว่าจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาลองฟัง อีกแบบหนึ่งนะคะว่า เป็นยังไง สำหรับ การเล่นโน้ตเร็วๆ หรือว่าการเปลี่ยนเสียง ที่ ค่อนข้าง การเปลี่ยนเสียงเนี่ยจะค่อนข้างลื่น แล้วก็ไม่วาล์วเนี่ยเวลาที่เรากดจะรู้สึกนิ่ม แล้วก็ smooth ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจที่จะมาลองเครื่อง รุ่นนี้ก็สามารถมาที่ร้านเซซิเลียได้ค่ะ วันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ